เดี๋ยวผมตาม เข้าทำเฟสเหรอครับ
ผมเอาแผนที่เสบียง
ครับครับป่ะไปที่ไหนตรงนี้ใช่ไหมโอเค
โอ้โหคนเยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรผม
อยู่แถวๆเราสอง
ผมเล่น
สองคน
ผมตายได้ทุกที่
สองตี้
<laughs> ไอ้ยะมันลงบ้านแอล เดี๋ยวเราต้องผลักไปทางนู้น อุด เก็บของกัน ไอ้ยะตรงนี้ไม่มีปืน
สวยพี่
หก <laughs> เดี๋ยวนะหาปืนกัน
ผมไม่มีปืนชาร์จผมมีแต่ ฟาร์มาส
ครับ หน้าไม้ <laughs> ไอ้นี่มี M ยู เอ็ม พี อยู่ตรงเนี้ยฮะ แล้วก็สเปซ
ครับ
สเปซในบ้านมีครับพร้อมลูก หน้าไม้นี่ผมยอมเลยเล่นไม่เป็น
<laughs>
แล้วผมเคยเจอนะคนขนาดผมวิ่งแกว่งไปแกว่งมามันยังยิงเข้าหัวผมอะ
พี่เอาฟาร์มาสไหมล่ะ
ครับกระสุนไม่พอเล่นก่อนเลยครับ
พี่เอาฟาร์มาสไหม
มีกระสุนผม เอ อาร์ มีแค่
อ๋อผมผม
ยี่สิบนัดเอง
ผมจะเอาสกา
อ๋อเดี๋ยวผมใช้ เอ็ม หนึ่งสี่ ก่อน เดี๋ยวรอกระสุนนิดค่อยๆเปลี่ยน นี่ฮะสกาใช่ปะนี่นี่นี่
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
กระสุนผมน้อยเดี๋ยวขอ
ได้คนละตัว
ทำ quest ฮะทำ quest ติดหนึ่งในสาม เหลืออีกสามครั้ง <laughs> Duo
<laughs>
เพิ่งจะเริ่มเมื่อวาน
ตัวนี้น่าจะมีคนทำไมรถจอดแบบนี้
รถอ๋อรถตรงนี้มีอยู่แล้วรถตรงนี้มีอยู่แล้วปกติ
อืม
ครับ เอ เค โอ้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของแรง
ผมชอบเล่น
<laughs> ผมก็ไม่ชอบ มีเห็ด เห็ดไอ้นี่ทำ quest ป่ะฮะ
ผม
เห็ดเวลหนึ่ง
เดี๋ยวคนนั้นมาดู
เห็ดเวลหนึ่ง
อันนั้นมาดูดูไม่เป็น
โม้ป่ะ ดูว่า
ดูรถ
ชอบเล่น เอ็มเจ็ดเก้า
ดูรถเขาไม่เป็น
ครับ
ไม่ถาม
นี่มีพี
รถอ่ะถ้ามันเอาไปวิ่งอ้อยวิ่งมันถ้าพ่อซื้อนะพ่อเอา
เก้าศูนย์ฮะ มีเห็ดเวลหนึ่งตรงเนี้ย
อะไรนะ
สี่ห้านี่เอา
เห็ดเวลหนึ่ง ทำ quest ป่ะ
เพราะรถมัน เบรกรุ่นเนี้ยรถรถรุ่นนี้มันจะเป็นเบรกเอเนี่ยมันจะเป็นเบรกเอ
นี่พีเก้าศูนย์
เขาเรียกเบรกอะไรวะ เบรกลมดูดเอาง่ายๆเบรกเบรกแบบรถปิกอัพนี่แหละ ลมดูด
ขึ้นเสีย
ครับ
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นทิฟฟี่แล้ว
นี่ก็ได้
รถมันเป็นทิฟฟี่มีสโล
เนี่ยไอเนี่ยไอ้เนี่ย
ยาพอไหม
มาเนี่ย
มียาตรงนี้สองกล่อง
ปัญหาที่เขา อ๋อสามสิบบาทเราเราก็อยู่ที่สอง บาท ได้เดือนแสนกว่าเลยนะ
เฮ้ย มีคนฟัน
ตัดให้เหลือบ้างแล้วห้าหมื่นนะ
ได้ยินเสียงฟันอะไรไม่รู้ มีใครฟันดาบไหมเนี่ยเนี่ยได้ยินไหม
กระสุนหายกระสุนหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงฟันดาบ
เออนะ คือแต่เราอะ
คุยกับใครวะ
เฮ้ยฟันดาบอยู่แถวไหนวะ
เราจะคุยแล้วก็มาคุยกันเราเนี่ย
เออ
อยู่หลังคาวะเนี่ย
ภาพแบบว่า สุภาพสุภาพ
ไม่ถ้าได้ยี่สิบสามเนี่ย
เฮ้ย ได้ยินอีกอะ
ถ้าได้ยี่สิบสามในดาวห้าหมื่น
เกาะสองเกาะสอง
ห้าหมื่น
เนี่ยเบอร์เบอร์สองได้ฟันดาบอ่ะ
เลยเนาะ
ไม่ใช่แฮะ มันฟันเหมือนกับว่า อยู่บนหลังคา
ลองเอาอะไรขว้างไปเลย
มันมันเป็นอะไร
เออ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวก่อน
มันเป็นคนโทรหาเนี่ย
ก่อนเดี๋ยวไปหาความ
แม่รูดรูดรูดทิ้งนะ แล้วก็ลงไม่มีเบอร์ ผมก็ไม่มีเบอร์ก็ไม่หลัง ก็ไปหา จะใช้ไปก็ลองโทรหาว่า ไม่บอกว่ายังไม่ได้มาหา
เอ๊ะทำให้ไม่กล้าไปถังแดงเลย
ต่อเขาเรียนเข้ามาถามเรา
อะไรนะ
<laughs> ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนฟันอะไรอยู่
เราก็ ถามไปนะ
แต่หายไปละ แต่มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ ฟันอยู่ใกล้ๆเลย
แม่ก็บอกเขาว่าราคา
เออ
หามันไม่เจอ
กระสุนหายเจ้านี้กระสุนหาย
ครับ
เราไม่ซื้อขาย เขาอยากมีที่ขาย แต่เราไม่รู้ ไอ้เล็ก ผ้าเพื่ออะไรเชือกเชือกอะไรเอาอะไรเห็นไหม แต่พอไอ้เล็กซื้อเยอะไปว่ะ แต่ซื้อเยอะมันก็มี ของมันก็ขาดมันเสียของ เร็วนะ การซื้อของเยอะๆมันไม่ ทำไมต้องซื้อเพราะว่ามันซื้อของสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยของแล้วแต่ละอย่างกว่าจะเต็มคันรถสิบล้อใช่ไหม มันก็เลยก็เลยแต่มัน ไม่แน่หรอกบางวันวันนี้วันนี้เหล็กเต็มคันพรุ่งนี้อาจจะเป็น กระดาษเต็มคันอาจจะเป็นไม่เต็มคัน ใช่ไหม แต่ต้อง แรกๆอ่ะแรกๆมันอาจจะไม่ทัน โอเค
ถ้าเราเปิดร้านอ่ะเราเราก็ต้องซื้อ ร้าน ส่วน
อ่า
เออมันไม่ใช่เรามาตั้ง
เอากระสุนใหม่กระสุนหมด
เอากระสุนอะไรเอ่ย เอ อาร์ เหรอ
ยิงรถเมื่อกี้
อ๋อ กระสุนผมมีเกือบสามร้อยมีสองร้อยเก้าสิบ
โอ้
แบ่งได้นะ
ไปอ้อมไป
แบ่งไปก่อนก็ได้นะ
ใหญ่
เดี๋ยวเรา
เออ
ตรง
เนี่ย สามแพ็คเนี่ยฮะ
เดี๋ยววันนั้นอ่ะ
อะไรนะ
เขาคุมอยู่
เนี่ยเอาของผมไปก่อนก็ได้
อ่า
แม่นั่งรอแม่ตอนนั้นก็ นั่งรอมันคือเบียร์
<laughs> ไปไปเข้าวงเข้าวง
โอเค
วงอยู่โคตรไกลเลย
เล็กมันไม่เอาอะไรเลยมันเอาง่ายๆแล้วเอาง่ายๆอย่างเงี้ยมัน
ไป
อยู่เขตนะ
ขายง่ายเลยนะปัดไปปัดมาปัดไปปัดไปไปเลยนะ
อยู่เขต
จดไปพับพับพับเลยนะอะไรมันคุยกับเรามันจดแป๊บจดแป๊บเลย แล้ว แล้วพวกที่มาชั่งกิโลอ่ะ ไม่เคยท้วงมันเลยนะ หรือว่าเขารู้มาแล้วเขาชั่งมาแล้ว เรียกไงเราก็ไม่รู้ แต่เล็กไม่เอาเลยนะกิโลดิจิตอลนะ เล็กบอกไม่เอา
ทำไมถึงได้วะ
โอ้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 เกือบเกือบเกือบ
ของมันอ่ะเขารับตรงนั้นได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวขอดูบนนี้แป๊บหนึ่งนะแป๊บ
ของมันไม่ไม่มีคู่แข่งใช่ไหม
เผื่อเจอไป สองไฟสาบ
พอไม่มีคู่แข่ง คำว่าไม่มีคู่แข่งแล้วไปชั่ง ไปชั่งแบบ
มีคนเรียก เอ ดับเบิลยู พีค
ชั่งกิโลหกสิบคือทุกคนเขารับได้แล้วอ่ะ
เราได้ แต่ละคนนะดูแบบนั่นเลยอ่ะ กันเองเลยอะนะ เจ้าผู้จามา จา
โอ้มาแล้วโดรนขอยิงโดรนหน่อยไอ้โดรน
เสียงอะไร ฟังหน้าฟัง
เวทโดรนห้าอันได้แค่อันเดียว
อะไรนะ
<laughs> ยิงโดรน
ทุกคนอ่ะเขาชินหมดแล้วไง
ห้าอัน โอ้ไม่ทันละ
ผมไม่ไม่ได้ยินเสียง
เขาชินกับกิโลพวก
อ๋อโทษที
แบบนั้นหมดแล้ว เขารับได้กันหมดทุกคนอ่ะ แต่บ้านเราอ่ะ เห็นเปล่าแดงยังได้ยังบอกมีคนมาขายให้นะไอกิโลหกสิบ เขาพูดให้แม่ฟังเปล่า
เมื่อวานจริงไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยแล้วโอ้ยขึ้นไปยืนเหยียบ
มาตรงนี้ไหมฮะ ขึ้นบนพีคดิ
แม่บอกเหยียบไม่ได้เดี๋ยวกิโลเสียออกตายผมไม่รู้ว่ากิโลนะเนี่ย บอกลงมาลูกกิโลเสีย
มียา มีกระเป๋าสอง
ดูสิดูสิเขาไปทำอะไรอ๋ออยู่ในบ้านคนเดียว แต่เราทำกับข้าว ไม่สวยเลยนะ สวยนะ สวย
น้องมารี กับเรา
อยู่บนบ้านหมดเลย
เหมือนที่เราเรื่อง ธรรมดา
หมวกสอง โอ้เรดโซนอีก เข้าไม่ได้ โอ้ เราวิ่งเก่งมาก คนเรียก
อยู่เอดับอยู่เอดับอยู่เอดับฟ้า
สีฟ้าใช่ไหม เอาไหม
เอดับฟ้าเอดับฟ้า
แตก อีกตัวเดียว
ที่ยาก
เดี๋ยวเจาะให้เดี๋ยวเจาะให้
ให้มาจอด
กระสุนเราเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเจาะให้ จะแตกแล้วจะแตกแล้วเจ็บหนัก เจ็ดยอด